มาตามสัญญาแล้วนะคะ วันนี้พี่เบลมาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับของน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บของทางร้านเรานะคะ ร้านเราจะปั่นใหม่ๆทุกวันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นพริกขี้หนูนะคะ เป็นพริกขี้หนูสวนเลย จะหอมมากนะคะ ก็ขีดครึ่งนะคะ ใส่ไปเลย ต้องใช้ตาชั่งทุกครั้งนะคะ เพื่อความเสถียรแล้วก็รสชาติที่คงตัวนะคะ กระเทียม 2 ขีด ตาชั่งอันนี้พี่เบลก็ซื้อที่แมคโครนะคะ 179 บาทนะจ๊ะ อย่างต่อไปพริกแดงจินดาเนี่ยจะเอาเนื้อนะคะ แล้วก็จะเอาสีนะคะ จะใช้สีเขียวสีแดงก็ได้ เลือกได้ตามใจเราเลยนะคะ สูตรนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเอาไปปรับได้ตามความชอบของตัวเอง แต่พี่เบลใส่พริกแดงจินดาตามไปเข้าไปอีก 1 ขีด แต่ถ้าใครชอบเผ็ดก็จะใส่ไปขีดครึ่งหรือ 2 ขีดก็ได้นะคะ แต่สูตรนี้มันจะเต็มโถพอดี เกลือนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มาต่อกันด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ อีก 5 กระบวยนะคะ ทางร้านเราจะไม่ตัดหวานนะคะ อย่างบางที่น้ำจิ้มซีฟู้ดตัดหวานได้ไหม ตัดหวานได้ แต่คือน้ำดองของเราอะค่ะ น้ำดองซีอิ๊วของเรามันหวานอยู่แล้วนะคะ พยายามอย่าไปตัดหวานเนาะ แค่น้ำกระเทียมดองมันก็หวานปะแล่มปะแล่มอยู่แล้ว ตัดหวานนิดหน่อยเนาะ ผงชูรสทางร้านเราไม่ได้ใส่นะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ 12 กระบวยค่ะ สูตรนี้มันจะเต็มโถพอดี ถ้าวันไหนขายดีนะคะ โถเดียวพี่เบลก็ใช้หมดแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่ได้มีออเดอร์มากนะคะ ก็จะใช้ 1-2 วัน แต่จะบอกเลยนะคะว่าเรื่องกลิ่นน่ะ กลิ่นหอมมันจะอยู่ได้ประมาณ 3 วันเลย วันที่ 3 ไปมันจะไม่ค่อยหอมแล้วนะคะ แล้วก็มะนาวนะคะ พี่เบลใช้มะนาวสดนะคะ แต่เพื่อความสะดวกในการใช้เรามาคั้นใส่ขวดแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ มะนาวอีก 10 กระบวย ใส่ไปเลยนะคะ จำได้ไหมคะ มะนาว 10 กระบวย น้ำปลา 12 น้ำกระเทียมดอง 5 นะคะ เอาไปปรับใช้กันได้นะคะ บางคนจะใส่รากผักชีเข้าไปก็ได้ก็แล้วแต่เนาะ แต่อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลยที่จะทำแบบนี้คงตัวทุกวันนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ พอนั่นก็ปั่นเลยแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนเอาไปลองทำขายดูนะคะ สูตร